บ้านไร่ตะวันนาครับทุกคนก็คือ จุดกางเต็นท์นะครับ แล้วก็จะมีไร่กาแฟนะครับ ไร่กาแฟข้างหลังเนาะเป็น พื้นที่ 17 ไร่นะครับ แล้วก็นี่ครับผาชมตะวัน ใครที่ชอบเสพ feel บรรยากาศนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ ทิวนู้นก็จะเป็นพวก ด่านทรงด่านซ้ายนะครับ แล้วก็ ลมเก่านะครับ แล้วก็จะมองเห็น วันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับ ก็จะมองเห็นไกลเลยพระอาทิตย์ขึ้นนี่ สวยงามเลยนะครับ เส้นขอบฟ้าสวยงามเลยนะครับ ก็จะมีวิวนะครับ ตรงนี้ ถนนก็จะเป็นทางดินนะครับ ทางดินเข้ามานะ มีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ 2-3 จุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพื้น บริเวณของ บ้านไร่ตะวันนานะครับผม พึบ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 นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสโลบาร์นะครับ จันผาคอฟฟี่นะ ก็จะเป็นผลผลิตของทางไร่นะครับ นี่บ้านไร่ตะวันนา ตัวนี้เป็น คั่วเข้ม คั่วกลางนะครับ แล้วก็จะมี ลักษณะของการ ที่ เอากะลาออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเมล็ดนะครับ Natural Process อันนี้ Honey Process นะครับ Wet Process Wash Process แล้วก็มาดูกันเอานะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูไอ้คนที่ว่า มันตื่นทั้งคืนดีกว่า <laughs> นี่ ซุ้มกาแฟนะครับสำหรับ หลบแดดนะครับสำหรับหลบแดด <laughs> แต่โดนแดดเต็มๆนะครับ นี่ ไม่ไลฟ์ไม่ได้ กล้องไม่ได้ อันนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้อะไรคั่วเข้มหมดไปแล้วนะครับ
คั่วกลาง
คั่วกลางก็หมดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่เหยือกนะครับ เหลือแต่เหยือกนะครับ กินอิ่มครับ กินอิ่ม หมดน้ำตาลไปกิโลนึง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ เข้าตรงนี้เลยดีกว่า ทางเดินนะครับ นู่น ตรงนี้ก็ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้แต่เป็นทางออฟโรดก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์ เนาะ เห็นไหม ก็จะมีดอยหัวหมด ดอยหัวหมดเต็มเลยนะครับ นู้นของเต็นท์เราแฮ่เมื่อคืนเปิดไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ <coughs> ห้องน้ำ2ห้องนะครับชายหญิงนะครับ นี่ เป็นแบบน็อกดาวน์นะครับ แยกชายหญิงเนาะเดี๋ยวดูห้องนี้ แพม นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีฝักบัวนะครับ มีถังชักโครกนะครับก็ถือว่า ดีทีเดียวนะครับสะอาดสะอาดนะครับ อีกห้องหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ได้ feel เดียวกันนะครับ ชักโครกเนาะ แล้วก็เป็น ทางนี้ครับ เดี๋ยวเรา ข้ามตรงนี้ไปเลยดีกว่า ชุบ ตรงนี้เป็นไร่กาแฟเขานะครับ ไร่กาแฟในพื้นที่17ไร่นะครับ นี่ทางออฟโรดใครชอบออฟโรดนะครับก็ สามารถเข้ามากางเต็นท์ในนี้ได้ เนาะ <coughs> นี่ใครที่ชอบอยู่ในป่านะครับก็กางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับเป็นขั้นบันไดไปเลยนะครับเป็นขั้นบันไดไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ นี่นะครับก็จะได้ลักษณะนี้ได้ feel นี้นะครับ ดอยหัวหมดนะครับมาดูตรงนี้เรา จุดกางเต็นท์นะครับเขาจะไม่รับ walk in นะครับผมเพื่อนๆก็ ลองไปค้นหา คำว่าบ้านไร่ตะวันนาบ้านนาสะอุ้งนะครับ ทับเบิกนะครับ เพชรบูรณ์นะครับนี่ เต็นท์เฮียโก อันนี้เต็นท์สำหรับ นั่งเสวนากันอันนี้เต็นท์ เรานะครับอันนี้เต็นท์สมชายนะครับ เห็นไหม วันนี้เอาโดมมานะครับปกติจะนอนเต็นท์ลูกเสือเนาะ อันนี้เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่มาก่อนเรานะครับ นี่เห็นไหมลานกว้างเลยนะครับ รองรับได้หลายคนนะครับแต่กรุณาจองก่อนนะครับ กรุณาจองก่อน เขาจะไม่รับ walk in นะครับแล้วก็จะมีที่จุด ก่อฟงก่อไฟได้เนาะ ก็ สายที่ชอบ กางเต็นท์ข้างรถก็เอารถมาจอดได้ camper car นะครับหรือว่านอนบนหลังคาสบายเลยนะครับ แล้ววิวนี่เกือบจะ360องศาเลยนะ นี่ โอเคเนาะ ตั้ง6นาทีเนี่ย โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครสนใจก็ มากันได้นะครับและที่สำคัญกรุณาอย่า walk in นะครับเดี๋ยวจะ เสียอารมณ์เปล่าๆนะครับเพราะว่าทางเข้ามาค่อนข้างจะ พอสมควรเลยรถเก๋งอย่านะครับรถเก๋งไม่ต้องคิดนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ